ปิดท้ายช่วงนี้กันนะครับสำหรับใครที่มีประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับทางบอร์ดแพทย์ประกันสังคมเนี่ยนะฮะเขาก็มีการเพิ่มสิทธิให้ในการรักษาโรคมะเร็งทุกชนิดในโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็เอกชนนะครับนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็เปิดเผยว่าทางบอร์ดแพทย์กองทุนประกันสังคมมีมติเห็นชอบให้มีการประกาศคณะกรรมการแพทย์นะครับเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 และมาตรา 39 ในการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างสะดวกและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับคนไทยเป็นโรคมะเร็งกันเยอะแล้วก็มีหลากหลายมะเร็งมากๆที่เกิดขึ้นโดยผู้ประกันตนที่ได้รับการตรวจแล้วว่าท่านเป็นโรคมะเร็งสามารถเข้ารับบริการยังสถานพยาบาลที่ไหนก็ได้นะครับ ทั้งสถานพยาบาลของรัฐและก็เอกชนที่ทำความตกลงไว้กับสำนักงานประกันสังคมที่มีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นไปตามมาตรฐานที่สำนักงานประกันสังคมได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ สำหรับการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับจะช่วยให้ผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งทุกชนิดสามารถเข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาลที่มีประสิทธิภาพนะทาง ประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะไปคัดสถานพยาบาลมาให้ท่านนะครับเพื่อให้ตรงนะไม่ว่าจะเป็นด้านเคมีบำบัดหรือรังสีรักษานะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะทาง ประกันสังคมเมื่อทางแพทย์นะครับบอร์ดแพทย์เนี่ยได้มีการอนุมัติมาแล้วหลังจากนี้เขาก็จะเร่งดำเนินการเตรียมเสนอวาระต่อไปให้กับคณะกรรมการประกันสังคมนะครับเพื่อให้คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยเห็นชอบแล้วก็เตรียมออกประกาศมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนนั่นเองครับ